วันนี้นะครับพี่เนี่ยก็จะมาเผาคอมไอ้หลัง
มึงจะเผาทำเหี้ยอะไรสัตว์
แล้วไม่เชี่ยเลย
ไปขอเนี่ยหลุดที่ปาก
เราเอาครับผมด้วย
เว้ยเหี้ยขอเนี่ยที่ปากเลยพูด
พูดอะไรไอ้สัสเอาเบียร์เบียร์กู้เบียร์กู้เบียร์กู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอเคครับผมสวัสดีชาวฟีฟายชาวฟีฟ่าชาวหน้าชาวบีบีชาวพายแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาทำคลิปแกล้งนะครับแต่วันนี้โอ้โห
อะไร
ไอ้โจรโจรโจรมาโจรมาโจรเข้าบ้านโจรเข้าบ้าน
เราห้าต้องบอกคนเลย
เนี่ยทุกคนครับคือไอ้เป๊ะเนี่ยมันก็ทำให้ผมแบบถีบมันอ่ะมันเป็นคนทำตัวมันนั่นไง
เอาเฮ้ย
ก็ออกดิ
เฮ้ยเอา
เออทุกคนผมยังไม่เคยถ่ายคลิปกับหลังเลยนะครับคือมันมีแต่ถ่ายคลิปกับอาในเกมสมัยก่อน
ใช่ ใช่
ไอ้หลังมันอยู่นี่เนี่ย
ใช่
มันหัวโคตรร้อนจริงๆตั้งแต่
จริงจริงเป็นคนหัวร้อนมาก
เออเป็นคนหัวร้อนแบบหัวร้อนจริงๆอันนี้แบบ
พูดพูดนี้พูดหน่อยก็เอ้ย
เออเออมันเคยจะต่อยไม่ไม่เคยดิมันเคยต่อยกูไม่ใช่เหรอ
เคยเคยเคย
มึงมึงไปทำอะไรมัน
ผมชอบไปเย้าเขา
เออมันมันชอบไปไปพูดแบบว่ามันเป็นฝรั่งใช่ไหมไอ้หลังมันเป็นฝรั่งมันก็ชอบไปพูดแบบภาษาอังกฤษอะแล้วไอ้หลังมันพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอะ
เออ
แล้วนั้นไอ้เปียโดนไอ้หลังต่อยตรงนี้เลยนี่ต่อยตรงเนี้ยต่อยตรงเนี้ยมันต่อยไงรู้ไหมต่อยอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ต่อยอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไงอะ
งงไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
คือทุกคนครับวันนี้นะครับพี่เนี่ยก็จะมาเผาคอมไอ้หลังนะครับอ่ะเป็นไงผมบอกแล้วว่าผมมาเล่นใหญ่อยู่แล้วนะครับทุกคน
ไม่ไม่ตอนนี้เขาอยู่ไหน
ตอนนี้มันไปสัก
โอเค
มันไปสักตรงนี้นะครับทุกคนนี่นี่มันไปสักรูปอะไร
สองเอสองเอ
เออมันไปสักอะไรไม่รู้มันมันบอกว่าเออมันชอบแบบโม้บอกว่าของมันอะมันมันมีของมันมีมันมีมันบอกว่าที่
เออมัน ลงลงลงยันลงยันมัน
เออมันบอกที่ประเทศนอร์เวย์เขานับถืออะไรสักอย่างอะไรแล้วมันก็ไปสัก
สแต็ก
มันบอกว่าสมมติถ้าแบบมันมันสักปุ๊บอะมันเหมือนมันมันมีกี่ชีวิตที่มันบอกอะ
มีสองสามชีวิตอะ
เออมันบอกถ้ามันไปสักอะไรรูปอะไรไม่รู้มันมันจะมีสองชีวิตอะไรของมันไม่รู้โอเคงั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่งเจอกู
อืม
อันนี้คือคลิปแรกเลยนี่วัน
ไม่ไม่แต่แต่คลิปนี้ไม่ไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะ
อ่ะ
ที่แบบผมต้องยอมรับคนเดียวพี่ต้องด้วย
ไม่โอเคเอางี้กูไม่กลัวมันอยู่แล้ว
โอเคได้
แต่กูให้มึง
ฮะ
ไม่สมมติถ้ามันต่อยปากมึงสมมติถ้ามันก็ต่อยปากมึงจริงทำไง
ผมให้มาต่อยพี่แต่ห้ามทำพี่ก็พอ
อ๋อนี่
มันบอกเข้ามาต่อยพี่เข้ามาต่อยมึงอะ
ฮะ
ไม่ก็ไม่ต้องต่อยพี่ต่อยผมแทน
อ่ะสมมติให้หลังต่อยปากกูมึงทำไง
ผมก็ใส่แม่งอะ
ใส่ใคร
ใส่แม่งทั้งสองอะ
<laughs> นี่ทุกคนนี่คอมคือจริงๆอ่ะผมอ่ะไม่ได้เผาคอมหลังเลยนะครับทุกคนผมเนี่ยถอดพวกการ์ดจอพวก ซี พี ยู พวกเมนบอร์ดแล้วก็พวกแรมอะไรพวกเนี้ยถอดออกหมดนะครับแต่เราเนี่ยจะเผาแค่เคสนะครับแล้วก็พี่มอสอะไรถูกสุดในนี้
ก็น่าจะต้องเคสนั่นแหละ
ไม่อะไรอ่ะผมต้องการใส่เพิ่มไปอีกอะอะไรที่มันถูกสุดอะ
ใส่เพิ่มไปอีกเหรอ มีแรมไง
แรมกี่บาท
สองพันกว่า
คู่แล้วประมาณสองพันกว่าบาท
เฮ้ยพี่หมอตื่นยังเนี่ย
อย่าง
คู่ละประมาณสองพันใช่ไหม
ใช่
ก็เท่ากับสองคู่สี่พัน
ไม่คู่เนี้ยสองพัน
โอเคงั้นเผาแม่งเลยนี่ทุกคนผมเนี่ยจะเผา อา อันนี้ด้วยนะครับก็คือแรมแต่ว่าการ์ดจอเนี่ยแพงไหมพี่มอสการ์ดจอตัวนี้อะไรวะเนี่ย
แพงอาร์ ที เอ็กซ์ ด้วย
ใช้ได้ใช้ได้
หมื่นกว่าอันนี้หมื่นกว่านะครับผมไม่เผาผมเก็บไว้แล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ
เกือบ
Power Supply
power supply
power supply เราไม่เผาผมจะเผาแค่แรมแล้วก็มีอะไรอีกที่ถูกๆ
เมมบอร์ด
จริงๆมีซิงค์นั่นแหละต้องแต่ต้องถอด
ฮาร์ดดิสไหม
ซี พี ยู ออกก่อน
เออถอด ซี พี ยู ถอด ซี พี ยู ซี พี ยู ไอ เจ็ด ว่าตัวเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะเป็น ไอ เจ็ด
ไรเส้น
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่เนี่ยขอตัวไปถอดเคสอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเผายังไงได้มั้งวะกระดาษเนาะเอากระดาษเนี่ย
กระดาษแล้วก็ทุบๆเลย
เออกูให้เผามึงทุบเนาะ
เอ้า มันก็ทุบไม่
ให้เผาขี้เผา
ก็ทุบด้วยไงทุบนิดๆทุบนิดหน่อยไง
กูทุบหัวมึงดีกว่าปะ เอาไหม
เออมันก้มด้วยมันก้มด้วยมัน
ใหญ่
โอเคนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวถอดเคสกันก่อนนะครับ
ถอดถอดเนี่ยถอดนี้ด้วยเพราะว่าไปถอดจะระเบิด
ถอดอะไร
นี่ไงจบ
ถอดอะไร
มันระเบิด
เกี่ยวอะไร
ฮะ
มันระเบิด
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์ระเบิดนะ
เฮ้ย อุ้ยมันบอกว่าเฮ้ยไอสัตว์อ่ะผมไม่
เฮ้ย
ยังไม่พูดเลยยังไม่พูดเลยมันมั่วมั่วมั่ว
ผมผมเอาผมผมยังไม่ได้ ได้ยินจริงได้ยินเต็มหูเลยเกินไปเปียกเกินไปเปียก
เอากูไม่ได้ดิเหี้ยโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนถอดเคสเสร็จนะครับแล้วก็ตอนในหลังมานะครับทุกคน ทุกคนครับจริงๆอ่ะผมถอดอ่ะเสร็จนานแล้วนะครับแต่ว่าผมโทรหาหลังเนี่ยหลังบอกว่ากำลังจะกลับจากร้านสักนะครับซึ่ง เดี๋ยวผมจะเริ่มเผาเลยนะเอางี้ใครจะเป็นคนเผา
ผม
ผม
ผมขอ
โอเคแล้วใครจะเป็นคนโดนต่อย
ผมขอ
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้นี่
ไม่เอา
มาวันนี้เอางี้นี่อันนี้คือเคสนะครับทุกคนเนี่ยเคส
เราเราเลยเราจะกระจกแตกนี่
อ๋อเหรอใช่เหรอ
เออมันเป็นกระจก
ใช่ใช่กระจก
เอาเหรอเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บมาเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะแตกเฮ้ยมันเป็นกระจก
เออดูดู
มานี่
ลงนั่งนั่ง
อ่ะ
อย่ายืนเข้าผมพี่
เอางี้เอาไปหาผ้ามาหาผ้ามาเผาตรงนี้เลยได้ปะ
เผาได้
เนาะเอาผ้า
เพราะเพราะว่ามันไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่อะไรมันเป็นเหล็ก
ไม่ได้ถามกูหาผ้า
โอเค แปลว่าไปดิมึงอะ
ไปเอาผ้ามาดิมึง
ว่ามึงจะจะเกลียดอยู่แล้วแค่เนี้ย
เร็วเร็วเอาเสื้อนี้ก็ได้นะเสื้อใครไม่รู้
เอ้ย
เสื้อดำน้ำเนี่ยกูบอกแค่นี้แหละ
เออ
มา
เสื้อใครไม่รู้ด้วยเอาไป
มาใส่เลย
ระวังบึ้มนะต้องใส่เสร็จแล้วหนีนะ
ใส่ใส่ใส่
มันไม่บึ้ม
มันรู้ได้ไงรู้ดีเนาะ
ใส่เลยใส่เร็วเร็วดิ
เออมันมีน้ำมัน มึงเคยอุ้ยอุ้ยเปียกมึงเทเกิน
เอาดิเอาดิ
ไฟแช็กอะ
เอาดิ
ไปเช็คอะ
แช็กอะ
ไปเช็คคนนี้ไปเช็คคนนี้เดี๋ยวเอาให้
นี่นี่นี่
เอาแล้วนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้อย่า
ยัง
เอาดิ
ไปยาวอ่ะอย่า
หนึ่ง
เออ
อ่า เฮ้ย
ตั้งเฮ้ยเฮ้ยเอาแก่เฮ้ย
เนี่ย
เร็ว ไอ้ ไอ้เปียกเอาผ้าดิ
อุ้ย
เหี้ย
โอ้ราชาโป
ดูดิทุกคน
โอ้โคตรร้อนอ่ะ
ร้อนจริงเฮ้ยร้อนจริงเฮ้ย
โอ้แม่งร้อน เฮ้ยเฮ้ยเอาน้ำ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 ทุกคนครับคืออย่าลอกเลียนแบบนะครับทุกคนก็อันนี้มีแค่พวกผมทำได้เดี๋ยวค่อยวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน เอางี้ เปียกเปียกเปียกลาดเลยลาดเลย
เร็วเร็วเร็วซากไว้
เออแค่นั้นพอแค่นั้นพอแค่นั้นพอ
ให้ให้เขามาเห็น เฮ้ยแต่มันยังแบบมันยังเหมือนเดิมมันไม่ไอ้นี่อ่ะ
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอเดี๋ยวเดี๋ยวตอนในหลังมาเนี่ยเดี๋ยวค่อยจุดเพิ่มเข้าใจป่ะทุกคนโอเค
ค่อยเพิ่ม ถ้าถ้าถ้างั้นดับไปก่อนแล้วค่อยราดน้ำมันใหม่โอเคโอเค
เอาแค่นี้พอแค่นี้พอเอาให้มันเห็นแค่นี้พอเฮ้ยแต่พูดถึงอะเคสมัน
ไม่เป็นไรเลย
เฮ้ยมันเป็นลายมึงดูดิ
เวนดิมันลงมาพลาสติกอ่ะดูดิพลาสติกไหม
มึงดูดิ เออพลาสติกไม่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เปียก
เปียก
มันไส้
ไม่
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรารอไอ้หลังมากันก่อนนะครับ โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้นี้นะครับไอ้หยกเนี่ยโทรหาหลังครับหลังกำลังกลับมานะครับทุกคน
ลูกตุ่มลูกตุ่ม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอรอรอมันมาปุ๊บอันนี้คือมันมีน้ำมันนะอันเนี้ย
อันนี้คือมีน้ำมันนะ
ทุกคน อันนี้มันคือมีน้ำมันนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม
เต็มเต็มเลยอ่ะ
นี่นี่ดูดูเอ้ยอย่าไปทำงั้นดิอันนี้มีน้ำมัน
อุ้ย เฮ้ย
โอเค เฮ้ย
เผาเผาอะไรกัน
เผาอะไรกัน
ก็ดูดิ สักลายเป็นไงบ้างสักลายเป็นไงบ้าง
เผาอะไรรู้ปะเนี่ย
เออเผาอะไรกันอ่ะ
แต่เผาอะไรมึงก็ดูดิ
คอมใครอันนี้คืออะไรวะ
เนี่ยไอ้หลังนี่ของใคร
เอาเฮ้ยเฮ้ยของใครอ่ะเฮ้ย
ของของใครเบี้ยอะไรน่ะก็ดูเอาเอง
พ่อมึงอ่ะของกูของกูเนี่ยมึงเผาทำเหี้ยอะไร
เอาไม่ได้ตั้งใจ
ไม่หลังฟังพี่
เฮ้ยเฮ้ยแล้วพี่เผาทำไมวะเฮ้ย
ไม่ใช่ของกูเนี่ยกูเผากูมันส่งตัวเผา
แล้วมึงจะเผาทำเหี้ยอะไรสัตว์
แล้วไม่เชี่ยเลย
ไปขอเนี่ยโดดทีปาก
เฮ้ยมันถีบโมมึงช่วยดิ
เฮ้ย
ใจเย็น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 ก่อนใจเย็นก่อน
ไอ้เหี้ย ไม่ แล้วมึงเผาทำเหี้ยอะไรกันไอ้สัตว์เอ้ย
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเลยใจเย็นก่อน
มึงมึงเออเหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงจะเผาทำเหี้ยอะไร
ยกไปยกไปยกไปใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน
ไปหลังฟัง กูบอกมันไม่ทำหลัง
เว้ยไอ้เหี้ยไม่มึงจะปล่อยนะไม่ไม่ชอบไอ้เหี้ย
ไม่ใจ
แล้วมันคุยอ่ะ
ไม่
ก็ไม่แล้วพี่ไม่ดูมันอ่ะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
คือจริงๆกูเตือนพวกมันแล้วดูดิเดี๋ยวแม่งเจอกูแต่พวกมันสองคนอ่ะ
เอาแล้วมึงจะ เอาเอาไม่หยุดไม่หยุดอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นหลังใจเย็น
หลังอ่ะกูยังไม่ทำอะไรเลย
เราใจเย็นไม่
อุ้ยพ่อคนแม่มึงตายอ่ะ
จะไฟยกไอ้สัตว์ครับ
เนี่ยมึงรู้ไหมพวกมันเป็น
เฮ้ยไอสัตว์มึงเลิกทำได้แล้วไอ้เหี้ย
ที่ทำไมอ่ะ
ใจเย็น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 หลัง
เว้ยไอ้เหี้ยมึงจะทำทำเหี้ยอะไรกูถามดิ
กูไม่ได้ตั้งใจกูไม่ได้ตั้งใจจริง
เว้ยดูหน้าด้วยหน้ากูเล่นเอาเลยเอา ไอ้เหี้ย กูกูทืบแม่งเลยไอ้สัตว์
ดูอุ้ยดูแลไม่ดูดิแลไม่มันลายหมดเลย
ไม่มันมันเกินไปไอ้
เฮ้ย
เออ
เหี้ยมัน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 กี่บาทไอ้เหี้ย
แล้วไม่แล้วไม่เฮ้ยอย่าเพิ่งหกกิกอะ
มึงมีปัญญาซื้อกูไหมแค่นั้นอ่ะ
เอาใจเย็นหลังใจเย็นใจเย็น
เอาลำ
อุ้ย
เอาโอ้โอ้ช่วยหน่อยเปียกเปียก พี่ตัวผมด้วยพี่ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจจริงเอาพี่หลังเอาพี่เอาเปียกช่วยหน่อยพี่กิ๊กช่วยหน่อยดิเรื่องไส้ผมเนี่ยเปียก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 
ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเปียกเปียก
โอ้
เอาเปียก
อุ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอ้สัตว์เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นหลังใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยผมไม่ชอบ
พี่หรอ
ใจเย็นใจเย็น
แม่งมันมันทำเกินไปหรือเปล่า
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คุยขอเนี่ยโดดทีปากทีได้ไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เปียกใจเย็นเปียกใจเย็นดิ
อุ้ย
ฮะ
เปียกเปียกใจเย็น
ไอ้สัตว์ฮะ
แต่แต่คลิปนี้เป็นคลิปของไอ้เปียกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเออกูรู้แล้วไงก็มันบอกกูอยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ยมึงเออเหี้ยอะไรอยู่ เว้ยพูดรอบเดียวไม่รู้เรื่องไงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเตะปากไม่งทีนึงไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวพี่ขอโทษครับผมขอโทษ
เว้ยไอ้เหี้ยขอเนี่ยทีปากได้ไหม
ไอ้เปียกเอาไอ้เปียกเอาเอาเปียกเปียกตู้เปียกตู้เปียกตู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นักเลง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 
ใจเย็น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 ไอ้หลัง
ไม่ไม่ชอบไม่ชอบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ช่วยดี
ไอ้หลังไหนดูดิมึงสั่งอะไรมา
ทำไมวะ
สั่งอะไร ที่มึงบอกมีสองชีวิตอะไรของมึงอะ
ก็ก็มันมีสองชีวิตสักมาหน้าพระไม่รู้แล้วมึงเป็นควยอะไรกับรอยสักวะฮะไม่พอใจที่อะไรก็ทักมา
มึงเหลือสักมึงเหลือ ควายจะไปใส่แว่นในเหี้ย หล่อไอ้ควายไอ้สัตว์แอ๊กไอ้ควาย
แล้วเป็นควยอะไรอะ แอคเคียแล้วมึงมึงอะไรแอคไอ้เหี้ย
แล้วมึงแอคไหม
แล้วมึงจะเอากูไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็ดแม่ เลิกถ่ายเลิกถ่ายแล้วล่ะ
ตบแว่นหลุดเลย
เลิกถ่ายเลยมึงมึงเลิกถ่ายเลยมึง
ตบดาวหลุดเลยสัตว์
มึงมึงเลิกถ่ายได้แล้วนะ
คุยเลยไอ้สัตว์คุยเลยอ่ะคุยเลยอ่ะ
โอเค
อุ้ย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 
เฮ้ยใส่กัน ไอ้เคียนักเลงเมืองอุบล
มึงดูดิเคสแตกหมดเลยอ่ะกระจกกระจกแตกหมดเลยหลังมึงดูดิ
กูแตกเจ๊กเลยอ่ะ
แม่งอยู่ด้วยกันสองสามคนไอ้เหี้ยแม่งไม่ดูเลยโตๆกับเขาอ่ะ ไอ้เหี้ย
เอา
แม่งโตกับเขาแม่งไม่เสือกไม่ดูเหี้ยอะไรเลย
ไม่หลังมึงฟังกู
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ก็ปัญญาอ่อนไม่มีเหี้ยอะไรทำมาเผาไอ้เหี้ยมึงเอ๋อเหี้ยอะไรกันวะกูถามเนี้ย เหงาเหรอ
ไอเปียกต้นคิดไอเปียกต้น
มันมันจะโชว์อุ้ย
โอ้ไอเปียกไม่
ไอ้เปียกไอ้หลังมึงโชว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ให้ให้ให้คุณพ่อคุณแม่มันเจ็บแค่นั้นน่ะ
แล้ว แล้วแล้วถ้ามันไม่ซื้อให้มึงอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้แค่นั้นน่ะ
รู้เฮียอะไร
กูกระทืบแม่งแน่อ่ะ
เออเออเออ
เฮียหยกด้วย
เออ
ก็สองตัวมึงอ่ะ
กูไม่ได้ มาดิสัตว์
ไอ้เหี้ยกูวันนั้นกูยังใช้ไปล้างจานอยู่เลยเนี่ยก็ไปเนี่ย ไอ้เหี้ยก็ไปให้ดูเนี่ย
ใช่หรอ
สมควรว่ะแม่งสมควรพังว่ะกูไม่ซื้อให้ใหม่ด้วย
ใช่เหรอเปียก
ใช่ใช่
แล้วจะเอาไงต่อเนี่ยมึงทำมันเนี่ย
กูปล่อยแม่งงี้กูไม่ทำนะไม่ใช้ด้วย
เออใครเจ็บก็เจ็บเลยเนี่ย
เออ ใจเย็นมันนั่งอยู่ใจเย็น
อยากอยากเวลาเรียกด้วยด้วยหัวเราะนักใช่ไหมกูเนี่ยมึงก็เจออย่างเงี้ยควาย
เออใจเย็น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 
สภาพ
โอ้โห
เฮีย
โอ้โห
เอาทำไมมันไม่พัง
ปากมึงปากปากมันดีจังวะ ทำไมปากมันดีกว่าเพื่อนเขาแล้วมึงอ่ะ
ไอ้เปียก ไอ้เปียกแรมมันยังไม่แตกหมดเลย
กูตีตกแม่งเลยตีตกไว้ป่าไอ้เหี้ย
ล่ะ โหยมึงทุบแรงเกินใจเย็นดิ
แล้วมันก็ต้องพัง
ไอ้โยกไม่มันมันพังแล้วกูกูไม่ได้เสียดายอะไรแล้วมึงทำทำเหี้ยอะไรกูถาม
ก็กูพังเลย
มึงเป็นเหี้ยอะไรกันพวกมึงไม่มีอะไรทำไง
เออ
ไอ้เหี้ยจานในบ้านมีก็ไปหาล้างกันบ้างนะพวกมึงอ่ะ โง่ไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหลักอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตลกตลกเกินไปแล้วมึงจะตลกเกินไปละ
เฮ้ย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 
โอเคหักตังกูหักตังกู
โอ้โหมันหักเป็นคิดแคทเลยอ่ะมันหักมันคิดแคทเลยมันหักมันคิดแคทโอ้
โอ้โห
หักมันคิดแคทเลย
มึงมึงดูแม่งหักดิ ไอ้เหี้ยแรมสิบหกกูมึงดู
ไหนไหนไหนดูเลย
กูมีสองตัวแรมสามสองน่ะ แม่งแม่งเอาน้ำมาแม่งเอาน้ำมาดับแรมให้กูด้วย
อุ้ยอุ้ย
ดูแม่งทำดิ
อุ้ยอุ้ยใจเย็นหลักใจเย็นเลย
เอ๊ะเอ๊ะกูออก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 กู
อืม อืม
น้องมันน้องมันอาจจะไม่
ไปอีกอันนึงอ่ะไปฟังก็ฟังเลย
น้องมันอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย
น้องมันอาจจะไม่ได้ตั้งใจลัง
พอละไอ้เหี้ยกูพอกับพวกแม่งละ
น้องมันอาจจะไม่ตั้งใจลัง
ไอ้งี้หลัง
กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยมึงดูเหงื่อเหงื่อเหงื่อตกเต็มเลยน่ะไม่เห็นหรอ
ไม่ไม่ นี่สรุปกูพี่มึงไหมนี่
ไม่ละตอนนี้ กูต่อยแม่งเลย
อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยทำอะไรพี่กูไว้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยววะมึงเล่นกูขอมาสักทีเล่นไม่หยุดเล่นไม่
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เล่นมันเล่น
หยุด
คลิปใคร
มันเล่นเยอะเกินไปไอ้เหี้ยเนี่ย
คลิปใครคลิปใคร
คลิปมึง
ไม่พี่คิงพี่คิงอ่ะเฉลยคลิปพี่คิง
มันไม่ใช่คลิปกูไม่ใช่คลิปกูจริงๆถ้าคลิปกูกูให้มึงต่อยปากกูเลย
โอเคงั้นกูต่อยเลยแล้วกัน
เออ
แม่
มันไม่ใช่คลิปกูจริงๆมันไม่ใช่คลิปกูจริงๆ
แต่มัน มันมันคลิปใครอ่ะมันแล้วมันแล้วมันทำทำเหี้ยอะไรกูถามนี่ไม่ไม่มีอะไรทำกันแล้วนะวะพี่
เออ
เฮ้ยไอ้เปียกไอ้เปียกทำ
ฮะ
โอเคกูรับส่งคนเดียว
กูถามกูถามจริงเนี่ยโอ้ ใครสอนว่าแม่มึงสอนมาไงวะพี่
เฮ้ยมึงด่าแต่กูกูไม่ทำ
ไอ้เหี้ยกูก็ด่าพวกมึงหมดเนี่ยสามตัวพวกมึงอ่ะแม่งหมดเลย
เอางี้เอางี้มึงไม่ได้ไอ้สัตว์เอาไง
มาดิ
เรื่องคนแรกเลยแบบ
ไอ้เหี้ยกูเริ่มฉุนแล้วกูรู้อันนี้กูรู้ไม่ดีจริง
แล้วสรุปการ์ดจอไอ้หลังอยู่ไหนเนี่ย
เออ
ไม่รู้
ไม่ไม่การการจออยู่ไหนตอนเนี้ย กการจอกูอยู่ไหน ไอ้เหี้ยการจออยู่ไหนไว้สัตว์ ซี พี ยู ด้วยไอ้เหี้ย กูเบื่อว่ะไอ้เหี้ยมึงมึงอ่านเลิกทุบได้ละ
รำคาญไอ้เหี้ย
ให้กูว่าใครวะให้กูว่าใครอ่ะ
เอางี้หลังพี่บอกมาลองไปหาดูในบ้านเพราะว่าพี่มาพี่ก็ไม่เห็นเหมือนกันลองไปหาดู
อ่ะทำไม
ทิ้งให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงอะ อารมณ์ไม่ดีว่ะเข้าบ้านละ
วายโง่
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่เนี่ยขอตัวไปเก็บ
ใครจะเก็บก็เก็บอ่ะไม่เก็บละเฮ้ย
มานี่มึงมานี่ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับตอนนี้
คลิปนี้ขอไลค์สี่หมื่นเพราะว่าเหนื่อย
มึงเข้าไปมึงจะต่อยมันไหมเนี่ย
ไม่ต่อยไม่ต่อยเอาไปซื้อใช้มันแต่ตอนผมไม่ซื้อแน่นอนรับปากผมไม่ซื้อ
ฮะ
แหมมันไปขอโทษเขาเนี่ยมึงรอดูเข้าไปข้าง
แน่นอน
เออใช่ไอ
ในอ่ะพี่
ไอไอเปียกไอไอเปียกไอหยกแลกลวยหลังจะตาย
ไม่กลัวครับเริ่มหมดแต่จังหวะนะ
เออมาดิ
ร้อนไหนที่อากาศ
ไม่กลัวด้วยมาดิ
มึงเอากูไหมล่ะ
เฮ้ยเอาเอาเอา
เอากูไหมล่ะ
เอา
โอ้ยอุ้ยอุ้ยมันเดี๋ยวนี้น่าจะนี้ฟิกสู้
กูไหมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยสัตว์
ไปแล้วโดน